หมาวัดชื่อเจ้าดำ มันเห็นอะไรบางอย่างในกองขยะตอนดึก มันขนลุกซู่ ขนทั้งตัวตั้งชัน จู่ๆ เงาดำประหลาดก็ค่อยๆลอยขึ้นมาจากกองขยะ เจ้าดำเห่าเสียงดังลั่น แต่ไม่มีใครได้ยิน มันกลัวจนตัวสั่น แต่ก็ตัดสินใจวิ่งเข้าไปเผชิญหน้า เงานั่นค่อยๆชัดขึ้น เป็นใบหน้าซีดเผือด ดวงตาโบโบจ้องเขม็งมาที่มัน เจ้าดำถอยหลังอย่างแรง เท้าหน้าเหยียบโดนของแข็งบางอย่าง มันก้มลงไปดู ชิ้นส่วนกระดูก ทันใดนั้นเงาก็พุ่งเข้าใส่ เจ้าดำกระโดดหลบอย่างฉิวเฉียด มันเห็นเงาแตกสลายออกเป็นผงคลี แล้วกลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างรวดเร็ว มันรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ผีธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น เจ้าดำไม่รอช้า มันรีบวิ่งหนีสุดชีวิต ไม่คิดหันหลังกลับ จู่ๆ เสียงก้องกังวานก็ดังขึ้น เจ้าดำ กลับมากินข้าวก่อน เสียงนี้คุ้นเคย มันคือเสียงยายของเจ้าของร้านชำที่เสียชีวิตไปเมื่ออาทิตย์ก่อน เจ้าดำหยุดชะงัก หัวใจเต้นระรัว เงาประหลาดที่เคยเห็นกลับมาปรากฏต่อหน้าอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป มันมีร่างที่สมบูรณ์ เป็นยายที่ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน พร้อมกับข้าวที่วางอยู่บนพื้น เจ้าดำค่อยๆเดินเข้าไปกินอย่างไม่เชื่อสายตา ก่อนจะมองไปที่กองขยะอีกครั้ง เห็นเพียงเศษอาหารที่มันคุ้นเคยเท่านั้น มันถึงได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นจากความหิวโหย ความโดดเดี่ยวของตัวเอง